สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดความสะอาดครับ เฮ็ดความสะอาด ที่เมื่อวานครับ เมื่อวานพ่อศิลป์ลาวได้ตัด เฮ็ดยังไงเบิ่ง <laughs> เมื่อวานพ่อศิลป์ลาวตัดหญ้าหน้าสำนักงานแล้วก็หม่องศาลครับ นี่ก็ ผมก็มาสิมากวาดหญ้า กวาดเศษ เฮ็ดความสะอาด เผาจากข้าว นี่ให้เบิ่ง เฮ็ดตอนเช้าแล้วครับผม <laughs> ออกกำลังกายไปในตัวพร้อม ตัดแล้วอยู่ นี่แหละครับ กวาดหญ้านี่กองๆ ไว้ก่อน หม่องศาลนี่ก็ตัดเมื่อวานก็เศษหินหลายที่ถ่ายเมื่อวาน อันนี้ก็สิ นี่เด้อพี่น้อง สิเชื่อม เฮ็ด เชื่อมไฟ สิใส่ไฟแล้วบัดนี้ ใส่ไฟให้ปู่ให้ย่า เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ครับ เฮ็ดความสะอาด ติดไฟให้ครับ ไฟ LED ครับ กองๆ ไว้ก่อนครับ พอมันแห้ง เบิ่งว่า ขวดหลาย เศษขวดเศษ โอ้ ขวดแตก เศษขวด หม่องนี้หม่องเขา หม่องเก็บขวดเก่าเลย ขวดหลายครับ ขวดแตก เดี๋ยวมันก่อน ให้มันแห้ง กองๆ ไว้ให้มันแห้งแล้วก็เผาเอาเนาะ ก็ต้องเผาถิ่มแล้วก็เป็นถุง มื้อนี้สิติดเสาไฟ ได้ถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกครับผม ติดไฟ เดี๋ยวหาหม่องจุดก่อน ว่าสิกองไว้หม่องใด กองไว้ข้างหน้านะบ่ หาหม่องเผา มีอะไร ฝนมันตก มันเปียก มันได้เผาได้ก็ต้องเผาครับ อันนี้เป็นถุงขยะ สิถ่ายให้เบิ่งจัก 10 นาทีเนาะ พอได้ลงคลิป แล้วก็สิเฮ็ดอันนี้อยู่ดอก เดี๋ยวตอนไอ้กินข้าวแล้วอะ สิมาตั้งเสาติดไฟ สิตั้งเสาติดไฟแล้วบัดนี้ ขยะหลาย เผาถิ่มแล้วบัดนี้ มันบ่มีไอ้คนถือกล้องนะครับ ก็อยากให้เบิ่งครับ ก็สิหาซื้อไอ้หม่องจับกล้องน้อยๆ ไว้จับถ่าย เอาเงินมา มีเงินก่อน ค่อยซื้อเอา นี่เฮาก็เฮ็ดตามสภาพก่อน หม้อข้าวคืออยู่หลังรถ บ่ตกบ่นะ โอ้ แต่บ่เห็น <laughs> คันนั้นน่ะลืมหม้อข้าวอยู่หลังรถเสย ขับมาได้จะได๋ครับ <laughs> แต่ว่ามาเฮ็ดงาน แล้วก็ลืมเอาออกจากบ้าน ลืมไว้ แล้วก็ขึ้นป้ายสำนักงานเฮา มื้อดีก็เมื่อวานโทรไปปรึกษา พ่อศิลป์โทรปรึกษาอาจารย์ ลาวว่าเอาวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ครับ เอาวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ เป็นมื้อดีในการยกป้ายสำนักงานครับผม วันอาทิตย์กับวันพฤหัส ถ้าบ่วันอาทิตย์กับวันพฤหัส มื้อนี้วันหยังแล้วบุ ถ้ามื้อนี้ดีก็สิได้ยก ติดตั้งขา ติดไฟก่อนมื้อนี้ แล้วก็ป้าย ถ้าเราบ่ได้มีธุระไปไส มันสิมีคนซอยเฮ็ดนะ ซอยจับ <laughs> ผมเฮ็ดผู้เดียวก็มันก็หนักอยู่ มันต้องเฮ็ด มันต้องซอยกันเฮ็ด ไอ้หลายคนนะ ได้จับ อยู่นี่ก็ พ่อศิลป์ลาวก็เฒ่าแล้ว พ่อพรชัยลาวก็เฒ่าแล้ว แล้วสิบ่คือวัยรุ่น มันก็สิยากแหน่ ถ้ามีอีกคนหนึ่งมาซอย ลูกมือผมก็ยังดี ถ่าก่อนครับ ถ่าสิ้นเดือน ถ่าเบิ่งก่อน สิมีสิเซอร์ไพรส์อยู่ดอก อีกคนหนึ่งว่าสิมาซอย ทีมงานเก่าๆ สิพยายามดึงทีมงานเก่าๆ ที่เคยร่วมงานกันครับ มาซอย นี่มันยังบ่แห้งครับ กองๆ ไว้ให้มันแห้งแล้วค่อยเผา เพราะมื้อนี้ผมสิฝังเสา ใส่เสาตั้งขึ้น แล้วก็สิติดไฟให้ศาลพระภูมิครับ ปู่ย่าปกป้องอยู่นี่ครับ บูรณะใหม่ เพราะว่าปล่อยฮกมาโดนแล้ว ลาวบ่มีเวลาเฮ็ด ลาวว่า ตอนนั้นลาวก็อยู่ผู้เดียวเนาะ หัวคิดผู้เดียว เมื่อยว่า ทีนี้ก็ได้มาเฮ็ดนำกัน แล้วก็ซอยแฮง ซอยความคิดกัน แชร์ความคิดกัน ในการสิเฮ็ดวงเนาะ เฮ็ดผู้เดียวเมื่อย เอา ส่ำนี้ก็พอก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิได้จับเฮ็ดให้มันดี จับเฮ็ดครับ มันบ่คล่องนะ มือหนึ่งก็จับกล้องให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งครับ มันสิได้เฮ็ดบ่เต็มที่ปานใด มันสิขัดๆ ทีนี้ก็ผมจะได้ขอลงคลิปก่อนครับ โอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ อันนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง คุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ ช่องต้าเหลิมบาร์เบอร์ หรือว่าป๋าเหลิมสายจ๊วดเฮาครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม อยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คน ร่ำๆ รวยๆ ครับ งวดนี้ถืกหวยเรียงเบอร์ ถูกหวยรวยเบอร์ สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกันใหม่